แยมปรับเสียงเรียงเนี่ย
ปรับแล้วปรับแล้ว frame rate แอบตกนิดๆว่ะ อ่านอยู่ตำแหน่ง
ช่างมันมึงมึงปรับไฮนี่หว่าเล่นโลก็พอแล้ว
อะไร
ตำแหน่งอยู่ไหน
อยู่เราจะไปที่โรงพยาบาล เยซอมบี้
อยู่อยู่บนด่านสุดท้ายโรงพยาบาลอ่ะ
โอเค
โอเคได้ได้
โอเคกำลังไป
เสียงปืนเสียงปืน
เฮ้ย เฮ้ยใครยิงไงโง่
กูไม่ได้ยินนะ
กูก็ไม่ได้ยิน
มึงเล่นอ่ะโง่มึงยิงเหรอ
เดี๋ยวดูทางโกดังให้
เสียงมาทางโกดัง
เดี๋ยวดูทางโกดังให้เช็คเช็คโกดังก่อนไหม
เออไม่ใช่โง่มึงยิงได้ไงโง่ตอบดิเฮ้ย
เฮ้ยมึงยิงก็ตอบดีสัตว์
อยู่บนเนี่ยอยู่ประมาณสองคนอ่ะ
ยังไง
อยู่ไหน
อยู่บน อยู่บนชั้นสุดท้ายของโรงพยาบาลอ่ะ
สองคนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมา เฮ้ยใครตามมาใครตามมา
กูตามมากูตามมา
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยปล่อยซอมบี้ไป รีบไปก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวมันมีปัญหาที่เดี๋ยวมันมีปัญหาตามมาอย่างกูสับเอง แยมถอย แยมสับก็ได้ปะ
โง่ยิงปืนก็บอกด้วยดิวะ
เลือดไหลเลือดไหล
แยมสับมันที่แสบมันซ้ำกัน
แป๊บนึงเลือดไหล
อยู่บนดาดฟ้าอยู่บนดาดฟ้า
แป๊บแป๊บมันเห็นกูไหมตำแหน่งนี้ โอเคตายละ
กูเลือดไหลแป๊บนึง
ใครยิงใครยิง
กูไม่ได้ยิงนะ เช็คแถวโกดังด้วยไปเช็คโกดังก่อนไหมไม่ปลอดภัย
ไม่ไม่ไปดาดฟ้าก่อนไปดาดฟ้าก่อน
โอเคดัดฟ้าก่อนก็ได้
เร็วๆเขาอยากฟ้าเร็ว
โอเคกำลังไปกำลังไป
ๆโง่มึง
ตาย
มึงยังดูอยู่ไหมเนี่ยยิงปืนก็บอกด้วยเดี๋ยว
ตายคือตายนะเว้ยอย่าว่ากัน
เรียกกูยิงไม่โดนไม่แม่นเลยสัตว์
ตำแหน่งเคลื่อนตัวยังตำแหน่งศัตรูเคลื่อนยัง
ดาดฟ้าโรงพยาบาลเลย ดาดฟ้าตรงไหนเฮ้ย เอ็ม ซี เสียง เอ็ม ซี
อ่านไม่เห็นอ่านแล้ว
ฮะ
ไม่เห็นอ่านแล้ว
มันเห็นเหรอ
ไม่เห็นอ่านแล้วไม่เห็นอ่านแล้ว
โอเคโอเคกูวิ่งไปหา โอเคกูอยู่หลังมึงแยม
โอเค
อ้อมไปทางขวาอ้อมไปทางขวา
ง่วงไงให้ซอมบี้ตกดีวะ
กูหาตำแหน่งโรงพยาบาลไม่เจอเลย
กูเจอแล้วมาเร็ว
แต่มึงนี่ไม่หัดอ่านแต่ที่เนี่ย
อ่านนำไปหน่อย
ฮะกูอยู่หน้ามึงเนี่ย ขวามึงขวามึง
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
โรงพยาบาลที่ชั้นดาดฟ้าสูงที่สุดหรือว่า รองดาดฟ้า
กูไม่เห็นอ่ะมึงขึ้นเป็นดาดฟ้าเลย
แยมกู ช่างเถอะปะ
ได้ยินเสียงปืน
จากไหน
ใกล้ๆนี่แหละ
วิ่งเข้าบ้านส้มกัน frame rate กูเหลือเก้าเฮีย
มันต้องอัดคลิป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ๋อเฮ้ยตกใจ แหลกอันแรกอะ เชี่ยแม่งปืนลั่นเลย
มาตามมาเร็วตามมาเร็ว มีคนถาม friendly อยู่โรงพยาบาลด้วย เฮ้ยมันยิงมา
เฮ้ยใครยิงโมเซ่ง
หาที่หลบหาที่หลบ
เสียงมือสิ้นเสียงมือสิ้น
โง่มึงยิงเหรอ โง่ โง่
ไอ้เหี้ยไม่ตอบวะ
กูยิงกูยิง เฮ้ยเฮ้ยประมาณประมาณสองคนระวังอยู่ชั้นสองกับชั้นสาม
โอเคโอเค ยามเต็มตัว
มานั่งมานั่งมานั่งรออยู่
โอเค
ชั้นสองใช่ไหม
เออระวังระวังชั้นสองด้วยตอนนี้กูเห็นมันเดินไปบนชั้นสามแล้ว ระวังด้วยชั้นประมาณชั้นชั้นสอง
โง่มันจะยิงปืนก็บอกด้วยสิวะ
อ่านรอแป๊บนึงมันเหนื่อย
เฮียกูเมื่อกี้กูโคตรฮา
กูยิงเสียงยิงโมเซ่งอ่ะ มึงมีลองเลี้ยงไงฮะ
กูยิงไม่โดนนะดิ
อ่าน
เฮ้ยอยู่บนด้านฟ้าหนึ่งคน
แป๊บเราเหนื่อย
กูขอยิงได้ไหมเนี่ย
มามามาเด็ก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฝ้าหน่อยเฝ้าก่อน
บนด่านฟ้าหนึ่งคน
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอีกหนึ่งคน
อยู่บนดูบนด่านฟ้าสองคน เฮ้ย
ไปยาม
อยู่บนอยู่บนด่านด่านฟ้าแหละมันปิดประตูแล้วมันเปิดเปิดเปิดปิดประตูเนี่ยอยู่บนด่านฟ้าหมดเลย
ได้ยินเสียงไหม
ไม่สนฆ่าเลยฆ่าเลย
โง่ทิ้งเลยโง่ทิ้งเลย
เฮ้ยมันยิงปืนมันยิงปืน
ใช่นี่ยิงปืนได้เยอะ มันยิงเราหรือเปล่า
เออ
มึงไง
อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงมึงส่องที่สัก ที่มึงก่อนปลอดภัยค่อยเอาให้กู
ยามกูกระตุกมากเลยนะ
เฮ้ยมึงตายกันกูกันวะน่ะ
ยังยังยัง
เมื่อกี้มึงขึ้นไปยิงมันเปล่า
ยังยัง
ไม่ไม่ได้ขึ้นไปยิงอยู่ใน
แสดงว่าเมื่อกี้ไอ้คนด่านฟ้าโดนยิงอ่ะ
อ๋ออ่านแสดงว่าไม่ได้ยิงเรา
เสียงหลังนี้เปล่าวะ
ไป
แสดงว่ามีอีกคนนึงอะดิ
ระวังเลยนะเว้ย
ขึ้นมาเลยยาม ชิดซ้ายวะอย่ากูอยู่ทางขวา
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงได้ขึ้นด่านฟ้ากันหรือยัง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
แสดงว่าสองคนนั้นเก็บคนบนด่านฟ้าแล้วหนึ่ง เหลือตอนนี้สองคน
นี่แยมกูนำก็ได้ปะ
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมกูช้า
ระวังหน่อย
โอเคอ่ะไปเลยไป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  go go
ไออยู่ชั้นสอง
ชั้นสองไหน
ชั้นสองโรงพยาบาลอ่ะ
go go
แยม
มีทั้งสองที่เหรอ
เออมึงเห็นฉัน
โอ้อยู่โรงเรียนหรืออยู่หรือว่าอยู่ที่นี่วะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โรงพยาบาลดิ
เคเค
โง่มันจะยิงไหมหรือว่าไง
กูเห็นมันรอยขยับอยู่อ่ะ
แยม
อะไร
แยมนำดิเพราะกู frame rate ตก
เฮ้ยลงมันมันมันอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว
แยมถอยมาถอยมารอตรงนี้
มันมันกำลังลงไป
มึงนั่งกูยืน
โง่บางงี้ไปใส่โง่ โง่ ของอยู่ข้างเนี่ยเอาไปใส่เอาไปใส่
แยมเต็มตัวนะ
กูดูดูหลังดูหลังอยู่หลังดูให้อยู่
โง่ใส่ยังโง่ โง่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ลงด้วยเฮ้ยอยู่ชั้นที่สามเฮ้ยอยู่ชั้นที่สามอ่ะ
อย่าทำเสียง แสดงว่ามันกำลังลงมาอันเดี๋ยวมาแน่
สองคนสองคน
ได้ยินเสียงเดินลงมาแล้ว
ลงมาแล้วใช่ไหม
ได้ยินเสียงเดินลงมาแล้ว
เฮ้ยดักรอที่บันไดชั้นหนึ่ง
บันไดชั้นหนึ่งเหรอ
ดักรอมาไงมึงมึงมึงจัดการเอง
ดักตรงนี้แหละ
กูบอกกันไงเงี้ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ต้องการกูต้องการคนระวังให้
กูดูหลังให้อยู่
เฮ้ยอยู่ดาดฟ้านะเว้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ชั้นสาม
เฮ้ยใคร reload กระสุน
กูกู มันยังอยู่ที่เดิม
ไอ้เหี้ยกูตายละ แยมรอมันมารู้สดกูแล้วเก็บเลย
อ่านอ่านวิ่งตรงไหนตรงไหน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
งงมึงยิงปืนก็บอกเลยเดี๋ยว
เออ
ขึ้นไปมันรู้ศพกูอยู่หรือเปล่าดูเลย
ไอ้เหี้ยอยู่อันเขาสัตว์